بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านผู้ชมครับ สุภาพบุรุษผู้ชายทุกคนเนี่ยนะ ที่เกิดมาแล้ว แล้วก็มีครอบครัวแต่งงานมีภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย อัลอิสลามเนี่ยนะจงชุกรขอบคุณอัลลอฮ์เหอะ วันนี้บริบทของการแต่งงานของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกัน ท่านผู้ชมพี่น้องที่ฟังท่านผู้ชมพี่น้องที่ติดตามเนี่ย ถามย้อนกลับไปว่ากับการเริ่มต้นของการนิกะห์วันแต่งงานเนี่ย เราได้ให้สินสอดกับ สุภาพสตรีที่เป็น แม่ของลูกนะครับหรือเป็นภรรยาของเราเนี่ยเท่าไหร่ เราให้ ใน อดีตอาจจะบอกว่าอย่างละสามทองสามบาทเงินสามสามหมื่น อย่างละห้าทองห้าบาทเงินห้าหมื่นอย่างละสิบทองแสนหนึ่ง เอ่อเงินเงินแสนหนึ่งทองสิบบาท นี่คือสิ่งที่มันปรากฏแล้วก็เกิดขึ้น แต่ถ้าจะมีมากกว่านั้นน้อยกว่านั้นก็ไม่เป็นไร เราเพียงแต่ให้เงินเขาถ้าถามว่ากับ ตัวของสุภาพสตรีที่เขาดูแลและปกป้อง แล้วก็ต้องมาอยู่กับเราปฏิบัติเราแล้วก็ดูแลเราเนี่ยกับเงินตรงนั้นนะถามว่า คุ้มไหม ถ้าเป็นผู้ชายต้องบอกคุ้มมากๆ แต่ถ้าถามเป็นผู้หญิงถ้าเขาคุ้มไหมเขาไม่ได้คุ้มเลยนะ ทำไมผมถึงพูดประโยคนี้และทำไมถึงพูดเรื่องนี้ เราได้เห็นได้ฟังข่าวแล้วเราบอกว่า ผมกลับมีความคิดต่าง เขากำลังติดตามข่าวในเรื่องของการที่จะบอกว่า จะไปออกเดทจะไปพาผู้หญิง ไปร่วมดื่ม จับเนื้อต้องตัวได้นั่งเฉยๆหรือจะไปถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์ได้เป็นที่ยอมรับของในสังคมแต่ไม่พูดถึงเรื่องของการผิดศีลธรรมเนี่ยนะอันนั้นก็ว่ากันไป แต่สิ่งที่ผมกำลังมองภาพต่างก็คือว่าเรื่องของเอ่อ ที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องของ เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ผมมองตรงนี้ว่า กว่าผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยจะไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงซึ่งผิดศีลธรรมอยู่แล้วเนี่ยนะ เสียเงินเป็นแสนนะกว่าจะทำตรงนั้นได้ เราเนี่ยที่เป็นผู้ชายที่เป็นมุสลิมแล้วเราก็แต่งงานอย่างถูกต้องวันนี้เราให้เพียงอะไรครับ ทองสามบาท เงินสามหมื่น ทอง สิบบาทเงินแสนหนึ่งแต่ผู้หญิงนั้นเขาอยู่กับเราตลอดชีวิต แล้วเราก็สามารถที่จะอะไรครับได้รับความสุขกับการการที่เราได้อยู่กับภรรยาเนี่ย วันไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้ถามว่ามันคุ้มเกินคุ้มไหม แล้ววันนี้เราเห็นคุณค่าของคนที่เป็นสุภาพสตรีหรือเปล่า เพียงแค่นี้ที่บอกว่าเราจับเนื้อต้องตัวเขาเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นที่เราไปนัดเข้ามาไปชวนเข้ามาแล้วต้องเสียตังค์เนี่ยถามว่าเท่าไหร่กว่าจะได้ตรงนั้นแต่วันนี้เราจ่ายครั้งเดียวแล้วเราได้เขาแล้วเขาอยู่กับเราแล้วเขาเลี้ยงลูกให้เราแล้วเขาหุงข้าวให้เราเนี่ยถามว่าวันเนี้ยเราเห็นคุณค่าของคนที่เป็นสุภาพสตรีที่เรียกว่าเป็นภรรยาเราเป็นแม่ของลูกหรือเปล่า ดังนั้นเมื่อ เราได้รับตรงนี้แล้วสิ่งที่นบีได้กล่าวได้บอกไว้ว่าอัดดุนยามะตะโลกเนี่ยมันคือเป็นโลกแห่ง การที่เราจะได้รับความสุขความสบาย แล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดของความสุขที่เราจะได้รับบนโลกนี้ก็คือ อัซซายะอัศศอลิฮะห์ภรรยาที่ดีแล้ววันนี้ท่านมีภรรยาที่ดีแล้วเนี่ยเห็นคุณค่าเขาไหม กลับมาบ้านเขาก็หุงข้าวให้เรา กลับมาบ้านเขาก็ปูที่นอนให้เรา กลับมาบ้านเขายังเปิดแอร์ให้เราเวลานอนด้วยซ้ำไป ตื่นเช้ามาเขาหากาแฟให้เราดื่ม ออกจากบ้านเขาขอดุอาให้เราขับรถปลอดภัยเนี่ยคือสิ่งที่บอกว่าวันนี้ถ้าเราเป็นผู้ชาย คิดสักนิดหนึ่ง นั่งไต่ตองสักนิดหนึ่ง แล้วก็ลองมองสุภาพสตรีที่เป็นภรรยาเราสักนิดหนึ่งนะครับว่าวันเนี้ยเขาคือคนที่เป็นของขวัญที่ล้ำค่าและมีค่ามากๆที่อัลลอฮ์ทรงประทานให้ คิดรักเขาแล้วดูแลเขาปกป้องเขาแล้วก็ขอดุอาให้เราอยู่ด้วยกันจนตายจากกันแล้วก็ขอดุอาอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าขอให้เราได้ไปอยู่ในสวงสวรรค์คู่กัน พร้อมกันด้วยเถิดวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์